สวัสดีตอนเช้าครับผม เมื่อวานนะผมได้รับข่าวเศร้านะฮะ น้องสาวนะเพื่อนร่วมงานนะฮะ น้องกุ๊กดร.กุ๊กนะดร.บูรณาเขาแก้วนะฮะ เป็นน้องสาวที่เพื่อนร่วมงานผมที่จิตเนี่ยใสซื่อบริสุทธิ์นะผมสัมผัสได้ นะครับผม เธอได้จากลา นะกายของเธอได้จากลาโลกไปนะ ผมทราบข่าวนะฮะทางเฟซเนี่ย <laughs> ทั้งที่ รู้ตัวล่วงหน้าแต่ว่าน้ำตาไหล นะฮะ ก็ เพื่อเป็น อนุสรณ์นะความคิดถึงนะ ปลูกไว้ให้น้องเนี่ยวันนี้ผม จะปลูกป่าจากไว้สักหนึ่งป่านะริม คลองกลายอันนี้คือคลองกลาย นะครับผม นะเป็นที่ของคุณพ่อคุณแม่นี่แหละนะวันนี้ผมปลูก นะต้นจากไว้นะ23ต้นแล้วผมก็จะปลูกเพิ่มเรื่อยๆนะให้เป็นป่า นะหนึ่งผืนนะเพื่อเป็น นะไว้ระลึกถึงน้องว่าวันหนึ่งเราก็ต้องจากลา นะครับผมนะกลายเป็นเรื่องของอนิจจังนะฮะผ่านมาแล้วก็จากไปกลับคืนสู่ธรรมชาตินะ แต่ว่าจิตอันสดใสจิตอันบริสุทธิ์ของน้องที่พี่สัมผัสได้ทำให้พี่ต้องทำอะไรสักอย่างเพื่อ นะระลึกถึงน้องนะพี่จะสร้างป่าจากไว้ให้น้อง ครับ